เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trintin gamer ครับ วันนี้มาอยู่กับเกม flotsam บอกเลยว่านะครับยังเป็น Early Access อยู่นะ เกมเนี้ยออกมานานแล้วครับ ออกมาหลายปีแล้ว วันนี้ขออนุญาตหยิบหยิบเกมเก่าขึ้นมาเล่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าถือว่ามันเป็นเกมใหม่แล้วกัน เพราะว่ามันยังเป็นแบบ Early Access นะอ๋อขอตั้งชื่อเกมนี้ว่าครับสามเกลอท่องโลก ทำไมสามเกลอหนีน้ำท่วมอ่าดีกว่าไหมเออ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 เพราะว่านี่จะเป็นเกมในจุดเออเพราะว่าตรงนี้ครับจะเป็นเกมแบบว่ามันน้ำมาท่วมโลกแล้วตอนเนี้ยเหลือแต่แบบเออขยะลอยน้ำนั่นนู่นนี่ไงครับ แล้วเราก็ต้องออกล่องเรือล่องทะเลเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ยังเป็น Early Access อยู่นะตัวการ์ตูนน่ารักนะ ผมว่าผมชอบนะครับ <laughs> ชอบอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานหรือเปล่านะ คงต้องนานแหละ ชอบอะอ่ะ ตอนนี้เริ่มมามีอยู่สามตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกตัวละครสักครู่นะ ก็สุ่มๆกันมาครับ ได้เป็นสามตัวนี้นะ ก็เขาชื่อว่าอะไรเนี่ย พอร์ตไซแซมเบิลมิโซคูดหรอ อ่ะ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่าเอาสามตัวนี้แล้วกันนะครับ มีผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ชายสอง เปลี่ยนเพศไม่ได้เหรอ เราเอาเป็นชายล้วนได้ไหม เออ นี่เท่ นี่เท่ เออ อะไรไม่รู้อะเอานี่แหละ <laughs> ไปครับ ไปกันเลย อ่า ชื่อเมืองว่าอะไร แน่นอนครับ ติน ติน อยู่แล้ว ติน ที ไอ เอ็น ครับ ติน ติน ทาว ที โอ ดับเบิลยู เอ็น ครับ จัดไป start ไป ออก adventure ครับ adventure โอเค หยุดเล่นก็ยังกด space bar เหมือนเดิมนะครับ โอ้ interface ก็ยังเหมือนเดิม เป๊ะจากจาก Early Access ที่ผมซื้อมาครั้งก่อนเลยครับ แรกๆสุดเลย โอเค แต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะ แต่ interface เหมือนเดิมนะครับ มีในส่วนของอาหารเนี่ยแปดน้ำดื่มเนี่ยสิบสองครับ แล้วก็ product ต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะ พวกไม้เปียกไม้แห้ง นั่นโน่นนี่ครับ ใบพัดเรือมีกำลังอยู่ ห้าพัน นะครับ คนมีสามคนเรืออยู่ศูนย์อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งไหนดูซิเขามีอะไรให้เราทำครับ Sewing Market ครับ โอเค ลงไปเก็บของได้ก็เป็น boat market ใช่ไหม boat marker อ๋อ โอเค โอเค ให้เรือขยับได้ใช่ไหม แล้วมันขยับยังไงวะ ตัวตัวเลี้ยวไม่มีโห อ่ะไหนดูซิ swimming ครับ กด Z หรือ X เพื่อขยาย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ เขาจะมีบอกเลยครับว่า ลงตรงนี้จะได้อะไรบ้าง ถ้าลงตรงนี้ได้ในส่วนตรงนี้ครับ อ่า แกลลอนเนี่ยแปดแล้วก็ อันนี้คืออะไรนะ ยางเหรอ ยางได้เท่าไหร่ เป็นพลาสติก waste ครับ อารมณ์ประมาณถุงขยะนะใช่ไหมเออ ได้ห้าสิบเก้าครับ ได้แค่ที่เดียวเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวลองเก็บก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้เสร็จปุ๊บ คนทำงานกี่คน ก็สามคนเลยครับ โอเค จัดไป ไหนลอง play หน่อยดิ play ไปครับ โอเค ไหนดูหน่อย ดูหน่อย อ๋อ โดดลงน้ำมาเก็บกันเลยเหรอ เออเออเออน่ารักดีครับ ว่ายมาเก็บนะ อาหารมีอยู่แปดเดี๋ยวนะ เราต้องสร้างยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้หมดแล้ว เล่นไปนานมากแล้วครับทุกคน อุตส่าห์เปิดเข้ามานึกว่าเขาจะมีตัวเลือกมาให้ ไม่มีอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ลงไปเก็บครับ แล้วก็เราจะเดินเรือยังไงนะ อ่า อันนี้ อ่า เป็น mark เก็บ เป็น mark ครับ เรือเราเนี่ย มันต้องเหมือนจะต้องติดเครื่องยนต์ก่อนปะ ไฟ on off ready to for use โอเค เปิดไฟตอนกลางคืนงี้เหรอ ถ้าแผนที่ อ๋อ นี่ไงมันเดินอย่างเรืออย่างนี้ครับ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ ตอนนี้เก็บกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไหนดูซิ ในแมปเรามี มีปลาตรงไหนไหม เดินเรือมันเสีย อันนี้ได้ อ๋อ มีปลาตรงนี้ขวามือครับ ตรงนี้ก็มีปลานะ ถ้าเราไปตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้เสร็จก่อนครับ แล้วเราจะไปตรงนี้ เออ ไปได้ทั้งปลาแล้วก็ได้ทั้งไม้ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อ๋อ ถ้าเราคลิก คลิกขวาค้างเนี่ย จะมีบอกว่าถ้าไปนี้ใช้เงิน เอ้ย ใช้เงินว่ะ ใช้น้ำมัน <laughs> เท่าไหร่นะครับ นี่พันหกเลยนะ นี่สองพันกว่า เออ นี่พันแปด เออ เออ งี้ดีนะ เออ โอเค โอเค แล้วเรือเราอยู่ไหนเนี่ย หาเรือตัวเองไม่เจอครับ โอเค เก็บของกันไปนะ อ่ะเร่งความเร็วหน่อยสิ เสร็จแล้วไงต่อนะครับ เก็บของกันไปยาวๆเลย ดูดิเนี่ย เมืองข้างล่างน้ำท่วมเต็มเลยครับ เดี๋ยวเก็บให้หมดก่อนนะ เก็บปุ๊บ อ่ะ เก็บไป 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 หมดแล้วครับ โอเค เก็บเสร็จแล้วกด stop แป๊บหนึ่ง โห นี่ดูดิ ที่เก็บของเราจะเต็มใช่ไหมเนี่ย เก็บได้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าก่อสร้าง builder สร้างเป็นทางครับ แล้วก็เป็นในส่วนของอันนี้ที่ตากไม้ใช่ไหมอ่า เอาไม้เปียกมาสร้างให้เป็นไม้แห้งครับอ๋ออันนี้น้ำยังไม่ได้ ทางเหรอ เดี๋ยวนะ ทางตรงนี้อ่ะ กดมาหนึ่งครั้งแล้วก็ลาก อ๋อ ใช้สองใช้สาม ตรงนี้ไหม มันยาวไปปะ ไม่น่ายาวเกินไปนะ ประมาณตรงนี้แหละ อ่า ใช้สองอันครับ โอ้โห <laughs> ออกมางี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรามีตรงนั้นใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่เก็บของหนึ่งอันครับ แล้วก็ อันนี้อีกสองอันแล้วกันเนาะ เอาสักสองอันก่อนครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราสร้างหนึ่งอันก่อน โอเค จัดไปครับ สร้างแล้ว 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 โอ้ เร็วเหมือนกันนะ คืออันเนี้ยอิสระในการสร้างมันค่อนข้างจะแบบรีแลกซ์เลยนะครับ ความหมายคือว่าเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้มีบอกว่า เออ จะต้องวางชิดวางห่างกันเท่าไหร่ คือแบบ ก็กะเอาได้เลยเห็นไหม อันนี้เดี๋ยววางที่เก็บสักสองอันแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำทางเดินเนี่ยลงมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ ยังไงดี อย่างนี้ไหม เออ อย่างนี้ ใช่ไหม อย่างนี้เหรอ เดินลงมาตรงนี้ หนึ่งและ สอง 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 ได้ไหม สาม ไม่เอา ไม่เอาสาม เอาสองก่อน อ๋อ หมดแล้วฮะ สองตรงนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะ อ่าฮะ ยังไงดี เดินทางไปที่แมปเหรอ เฮ้ยทุกคน นี่คือ <laughs> อ่ะ โอเค อ๋อ นี่ไงกดคลิกซ้ายครับ แล้วก็ไปเลย มุฟหยุดเท้า ขี่เรือไปแล้ว โอ้โห จัดไป จัดไป อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอเค เรืออยู่ไหนเนี่ย เรืออยู่นี่ครับ ไหนดูซิ เราจะมีปลาอยู่ไหน เดี๋ยวผมหาปลาก่อน ปลา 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 เมื่อกี้บอกว่ามีไม้อยู่สองอัน แล้วปลาอยู่ทางขวามือตรงนี้เหรอ หางั้นเดี๋ยวเดินเรือตรงนี้ครับ สามร้อย สามร้อย ไปไปไป มาร์กจุดผิดอะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ไงปลาเจอแล้ว แล้วของกินน่ะ สร้างยังไง ใช้ไม้ด้วยเหรอ ไม้เรามีให้เก็บไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไงไม้ ไม้เปียก ไม้แห้ง เก็บไม้ตรงนี้ก่อนครับ ได้ไม้มาสามสิบสองชิ้นนะ เอาคนเก็บสักสองคนแล้วกันครับ โอเค จัดไป เอามาสร้างไป สร้างไปหนึ่งคนครับ แล้วก็เก็บไป อ่า โอเค เก็บช่วยเก็บไปครับ แล้วก็สร้างไว้หนึ่งคนนะ เออ ใครมีเกมแนวสร้างสร้างอย่างนี้แนะนำผมได้นะครับ ก็ <laughs> ยังติดใจบีเวอร์อยู่นะ แต่ว่าอันนี้อยากลองมาอัปเดตไงว่า เขาผ่านไปหลายๆปีเนี่ย แล้ว Early Access ยังไม่ไม่ได้ผ่านไปขนาดนั้น เขายังไงกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ Energy ครับ ทำไมเอ่ย อืม มีช่วงกลางวันกลางคืนด้วยนะ แล้วก็มีแลนด์มาร์คครับ อ๋อ โอเค จริงๆอยากเล่นอันนั้นน่ะ ลาฟ ใช่ไหมที่มันเป็นฉลามอ่ะเออ อยากดูกันไหม สร้างแพหนีฉลามอ่ะน่าจะสนุกนะครับ เราแบบไม่ต้องบริหารแบบนี้ไงเราลงไปเล่นเลยเงี้ย เดี๋ยวนะเขาบอกว่า อันนี้คืออะไรพลาสติกรีไซเคิลเอามารีได้อะไรหรอ อันนี้ใช้แกลลอนเอ้ยแกลลอนเราหมดละเราเราลืมดูทุกคน แกลลอนเราหมดครับ โอ้โห แย่เลย อ่า successful ครับเดี๋ยวนะเก็บไม้หมดแล้วหรอ ถ้าสร้างนี้มันได้อะไรหรอ เอามารีแล้วมันได้อะไรอ่ะอ่ะลองสร้างก่อนไหม เนาะ เออไม่น่าสร้างแกลลอนหมดเลยอ่ะ <laughs> เริ่มมา part แรกมีปัญหาอีกแล้ว เดี๋ยวนะใกล้ๆนี่มีแต่ไม้ครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงค่าเรือมันจะชาร์จเรื่อยๆครับ เอาพลาสติกมาแล้วมันได้อะไรอ่ะอันนี้เขาทำแล้วเขา แกลลอนหนึ่งหรอแล้วได้ เอาพลาสติกมาหนึ่ง ปุ๊บแล้วได้แกลลอนสี่เฮ้ยไม่เอาดิ ยังไม่เอาไม่เอาไม่เอาปิดไปก่อนครับไม่ใช้ ใช่ไหม อ๋อนี่ปิดงี้เหรออ่ะโอเค ปลาแล้วก็เก็บไม่ได้ใช่ปะ โอ้เสียดายเลย โอ้พลาดแหละ <laughs> พลาดแล้วพลาสติกอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บพลาสติกก่อนไหมแล้วค่อยวนกลับมาเนาะ อ่ะเดินทางไปพันสองครับ <laughs> เดินทางมาแบบโคตรไม่คุ้มอ่ะขาดทุนน่ะ <laughs> เออเออโอเคอันนี้ถือเป็นเสน่ห์ของเกมแบบแนวนี้นะครับแบบมันมีการแก้ปัญหาแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเกิดปัญหาตลอดเวลาปะ <laughs> นะครับเกิดปัญหาตลอดเวลามันก็ไม่ดีนะ อันนี้เก็บ โอ้พลาสติกอ๋อไม่ได้แค่นี้เองอ๋อที่ที่เยอะๆเมื่อกี้นี่คือตัวพลาสติกเวสอ๋อหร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 อโอเคโอเคได้ครับ โอเคสามคนไปเลยครับลงไปช่วยกันเก็บนะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องสร้างนี่นี่ด้วยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ทำให้ไม้แห้งครับเมื่อก่อนเหมือนว่ามันจะได้หนึ่งอันแห้งได้สองอันไม่ใช่หรออันนี้เหลือแค่อันเดียวเองเหรอเฮ้ยวานเมื่อกี้เห็นไหมเห็นวานปะ ตอนนี้น้ำสะอาดมีสิบสองหรอเดี๋ยวในอนาคตต้องสร้างน้ำสะอาดแล้วนะ นี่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 ไม้แห้งมาแล้วครับ หนึ่งอันวางตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยววางคู่กันสองอันแล้วเดี๋ยวสร้างสะพานข้ามมาตรงนี้ครับ เฮ้ยนี่ไงไม้แห้งมาแล้วต้องตากไม้อ่ะ เอ้า ทำไมวางไม่ได้ล่ะ เอาล่ะแย่แล้วฮะวางไม่ได้นะ ถ้าอันนี้ก็วางไม่ได้เหมือนกันทำไมอ่ะ เอาหมุนไม่ได้ด้วย เอาทีนี้ เอาแย่เลยอะ อ่ะแย่ละ เนี่ย <laughs> ข้อเสียของอันนี้คือแบบ ด้วยความมันอิสระเกินไปไง คิดออกปะ มันก็แบบ เอ้ย นั่นโน่นนี่ ถ้าเรารีทิ้งทำไงเดี๋ยวนะ ผมสต็อปแป๊บนึงนะ อ่า ลบทิ้งยังไงเนี่ย อันนี้คือช่องเก็บของ อันนี้คือนี่ปุ๊บ นี่คือ manage ครับ ตัดงาน ไอ้อะไร <laughs> ตัด ตัดงานอะไรไม่ใช่ ลบไงนะอันเนี้ย ลบ ลบทิ้งอ่ะ ลบทิ้งอ่ะ ready to use ครับ อือฮึ ลบทิ้งไง ผมต้องการจะลบทิ้งไง กำหนดชื่อถนนได้ด้วยเหรอ คุณละเอียดไปแล้ว อันนี้คือ marker อันนี้คือคนทำงานครับ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็ ก็ตามนั้น <laughs> ไม่ได้ก็ตามมันครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค ก็สร้างๆไปเรื่อยครับ <laughs> โอเค ที่ตักไม้สักสองอันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสร้างในส่วนของฟู้ดเอา เป็นในส่วนของ โอ้ ต้องใช้ไม้แผ่นด้วยเหรอ มันทำไงล่ะทีนี้ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปไงต่อครับ เราเดินเรือมาตรงนี้เราจะเก็บอะไรได้ เก็บไม้เหรอ ตรงนี้เหรอ เราต้องไปเก็บพลาสติกก่อนไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ลอง ผมอยากรู้ว่าเราไปตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ก่อนเนาะ เจ็ดร้อยฮะ จัดไปเคลื่อนเรือไปเจ็ดร้อยครับ โอ้โห ไหนดูดิ คืออะไรครับ ไหนเรืออยู่ไหน อันนี้คือของกินปะ เหมือนจะเป็นของกินใช่ไหม อ่ะจริงด้วย เหมือนเป็นของกินครับ ไหนลองไปเก็บมาสิ เป็นปะการังเหรอ สามคนเลยไปลองไปเก็บมา เขาเก็บแล้วเขาได้อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันกินได้เปล่า อ๋อ ไม่รู้นะ กินได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ สองกิโลครับ ฟู้ดก็ยังไม่ได้นะ ใช้ไม้สามแผ่นเหรอ อืม ต้องสร้างนี่อีกสักอันนะผมว่า ตรงนี้ไหม เนาะ ไม้แผ่นสักสามอันนะครับ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ทำไม้แห้งอ่ะ เออ เอาไม้มาได้ไม้แห้ง แล้วยังไงต่อ อ๋อ นี่ไงต้องมีไม้แห้งแล้วก็ต้องมีอันนี้ก่อน นี่นี่ไม้แห้งเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้ตัวแกลลอนด้วยครับ สองอัน ไม้แห้งเรามีละ ที่เก็บของเต็มหรอ เฮ้ย เต็มเร็วจัง เอาละแย่ละ เต็ม เต็มเร็วมากเลยครับ เต็มเร็วมากเลย เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นอันนี้ รีมูฟไปก่อนเนาะ รีมูฟ มาร์เกอร์ ครับ แล้วก็เราจะต้องไปทำในส่วนของนี่ แกลลอนอยู่ไหนนะ เมื่อกี้เห็นใกล้ๆ ตรงนี้ ตรงนี้ดิ มานี่ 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 นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ แต่มันใกล้ๆดี ตรงไหนตรงนี้อ่ะ ใกล้สุดคือตรงนี้ครับ โอเค ไปเดินหน้าไปครับ โอเค ไหนดูซิ เรืออยู่ไหนครับ อ๋อ มีนี่ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเก็บมาเสร็จปุ๊บนะ แล้วเดี๋ยวเอาแค่อันนี้แล้วกัน อันนี้ไม่เก็บ เก็บแค่แกลลอนมาครับ สามคนนะ เก็บมาเดี๋ยวเราสร้างที่เก็บของก่อนครับ อืม ที่วิจัยมันไปตรงไหนนะ นี่ที่เก็บของเต็มไง อ่า เต็มใช่ มันเต็ม มีคนอยู่สามคน อ๋อ เลือกอันนี้ได้ด้วยเหรอ Daily Life ครับ โอเค โอ้ มีแอบเล่นยากนะเนี่ย อันนี้อะไร มืดเหรอ มืดแล้วคือไง คือต้องไปนอน อ่า ยังไง มืดแล้วคือไง เอ้ย มีไฟด้วย เราปิดไฟได้ปะ ปิดไฟ อ่า ปิดไฟไม่ได้ <laughs> แล้วเขาไปนอนไหนกันน่ะ ไหนดูดิ เขานอนไหนกัน นี่ไง นี่นี่เขานอนนี่นอนข้างเรือเราเนี่ย นอนนี่หนึ่งคน แล้วนี่อีกสองคนแบบนอนด้วยกัน เขาแอบทะเลาะกันเหรอ อันนี้เป็นแก๊งสามเกลอนะฮะ เออ ไหนดูสิ เขาให้เราทำอะไร โอ้ อาหารเหลือห้าแล้วครับ <laughs> น้ำเหลือเก้า จะรอดไหมเนี่ย อันนี้เดี๋ยวต้องสร้างนี้ก่อน นี่เดี๋ยวรอแกลลอนครับ สองอัน ฮะ ก็ทำไมอ่ะ ทำไมไม่สร้างอ่ะ คืออะไร คืออะไร มันเต็มหรอ มันเต็มแล้วเราเอาทิ้งไงเนี่ย filter inventory มันเต็มฮะ อ่าฮะ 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 อันนี้คืออะไรจ้า เราต้องการจะลบทิ้งอ่ะ ลบทิ้งไม่ได้เหรอ โอ้แย่ละ ทำไรก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ นิ่งจัดเลย ไม้แห้งสี่ครับ ต้องสร้างทิ้งไปก่อนนะผมว่า ลองสร้างนี่ไหม สร้างทิ้ง มันจะลบได้ปะ ลบไม่ได้ก็เอาเก็บไว้นี่แหละนะครับ <laughs> ให้มันมีที่ที่เก็บอันนั้นขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นะ มายัง กันเราเราก็ยังไม่มีเหรอ เอาจริงเด้ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ แย่ละ กดผิดฮะ <laughs> เอ้ย กดผิด อ้าว ฮึ อ้าว จริงดิ งั้นก็ forever ไปเลยครับ เอามาจัดมา อ๋อ อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อแสดงเข้าใจผิดอ๋อเหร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 อเออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเอาทางเดินหน่อย ตอนแรกเข้าใจว่ามันเอาแกลลอนน่ะไปสร้างเป็นในส่วนของอันนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวช่วยผมคิดหน่อยดิ เอาแกลลอนไปทำเป็นเยื่อเออเยื่อพลาสติกแต่ว่าไม่ใช่ครับ เขาเอาไปทำเป็นอันนี้นี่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  เออนี่งั้นเดี๋ยวผมวางตรงนี้เลยจัดไป แล้วก็ที่ตากไม้ครับมายาวๆเลยเนี่ยหนึ่งครับ อีกมาสองครับวางไปดิเอ้าอ๋อไม่พอเหรอ สองมาขอสองที่เลยครับวางไป เออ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 อ๋อนี่ช่วยกันทำอยู่โอเคได้ดิ ช่วยกันทำไปดิเออเออได้เลยทำเลยครับไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าได้เข้าใจเข้าใจ <laughs> คุยคนเดียวอีกแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวต้องต่อทางเดินยาวนี่หน่อยครับ หนึ่งอันยาวได้ถึงไหนเนี่ย สองเลยนะ ถ้าหนึ่งอันตรงนี้เหรอถ้าขนาดตรงนี้ไง ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ที่เก็บ ที่เก็บตรงนี้เออได้ไหมเหมือนจะได้นะ หนึ่งอันตรงนี้ครับแล้วก็ทางเดินต่อตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ เออนี่ไงเออแล้วก็ที่เก็บกันนึง เออนี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ไปรอดนะมีสิทธิ์ไปรอดนะ part แรกไม่เจ๊งอะมีสิทธิ์ไม่เจ๊ง โอเค forever ไปเลยครับเราทำตลอดนะครับ อันนี้โอเคเดี๋ยวอันนี้ปิดทิ้งไปก่อนได้ไหมถ้าปิดทิ้งคือไม่ใช้เหรอ อ่าฮะ แล้วเราจะสร้างอะไรครับ เราจะสร้างที่กินข้าวอะ ที่ตกปลาเหรอที่ตกปลาคือ คือยังไงอะมันหมุนหมุนยังไงเหรอ หมุนสิ่งปลูกสร้างอะ หมุนสิ่งปลูกสร้างอันนี้คือที่ตกปลาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น ตรงนี้ไหม เอ้ยวางไม่ได้ เอ้ย อ่ะหนึ่งอันครับ และ สองอันตรงนี้ไหม วางไปก่อนวางไปก่อน อันนี้คือ <laughs> ไม่ได้ดู tutorial ไงแล้วลืมไปหมดแล้วอะ คืออะไรหรอ นิฟทูนิฟครับไอ้นิดนิดน้ำกับนิดอาหารอีกแล้วอ่ะ นี่เขาต้องการอะไรหรอต้องการไม้แห้งใช่ไหม นี่เขาเอาไม้แห้งมาแปรรูปเป็นไม้แผ่นนะครับ ไม้แห้งเรามีน้อยนะอืม แย่จริงๆงั้นต้องตากเพิ่มครับต้องทำหลายหลังหน่อย หนึ่งและสอง ตรงนี้ไหม เออ มันก็ดูอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเกมเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือฝั่งนี้นี่คือล้มแล้วนะ มันยาว มันใหญ่ไปอะ ออกแต่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ เออ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ ไปตกปลาใช่ไหม น้ำ น้ำ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะ รอไม้แห้งครับ ตอนนี้เราไปนี่ดีกว่า ไปหาอาหาร มีปลาอยู่ใกล้ๆไหมอ่ะ ตรงนี้คือเท่าไหร่ ตรงนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ ตรงนี้คือ หนึ่งพันแปดสิบเก้า เท่ากัน ผมไปตรงนี้ดีกว่า เนาะ จัดไป มุฟเรือไปครับ อ๋อ เป็นแบบ เป็นเหมือนเรือเคลื่อนที่อย่างเงี้ย อะไรนะ เมืองเคลื่อนที่ เออ ใช้ชีวิตกันบนเกาะเลยทีเดียวครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะตกให้เราเลยป่ะ ปลาอยู่ไหนอะ ไหนดูสิ จะตกให้เราหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง นอน <laughs> นี่ไง นี่ไง นอน โอ้โห เยี่ยมเลยนะ <laughs> นอน ก็ปลาเรามีนี่ไง เนี่ย ฟู้ดอะ ไหนดิ มันไม่อย่าบอกเราต้องสร้างนี่อันหนึ่งอะ ถ้าทางเดินนะ ทางเดินตรงนี้ ยาวมาตรงนี้ เออ นี่ไง อ๋อ ได้เลยเหรอ แล้วที่นอนน่ะ ที่นอน ที่นอน เฮ้ย ทุกคนมาตกปลาหน่อยเร็ว อ๋อ นี่ไง นี่นี่มาตกแล้ว โอ้ นี่ อ๋อ แค่เอามาใกล้ๆนี่ครับ เออ ตกไป ตกไป ลุง ตกไปหน่อย ตกปลาหน่อยครับ โอเค เยี่ยม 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 ส่วนที่เหลือครับ ที่เหลือมาเก็บตรงนี้ ที่เหลือมาเก็บตรงนี้ครับ อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน เอาคนหนึ่งได้แปดอันนะฮะ อ่าฮะ อาหารเหลือสองแล้วว่า อุ้ย ที่ย่างปลา ขอที่ ขอที่ทำปลาแห้งหน่อย อีตรงนี้หลังบ้านเลย ที่ทำปลาแห้ง อ๋อ ปลาหัวขวดเหรอ เอ้ย มันหัวขวดจริงๆนะ ไม่ได้ผวนคำนะ นี่ปลาหัวขวดเนี่ย butterfish เนี่ยคือเหมือนปลาหวดอะไรเนี่ย หวด ขวด ขวดปลา หัวขวด ขวดอยู่ในหัวปลา หัวปลาอยู่ในขวด <laughs> พูดผิด พูดผิดนะครับ เออ นี่ไง เดี๋ยวทำที่ ที่ย่างปลา ไม่ใช่ย่างปลา ที่ตกปลา พลังงานครับ ฮะ ว่าไป ต้องต่อไฟด้วยเหรอ ผมลองต่อได้ไหม ผมอยากรู้อ่ะ เอาลองต่อดิ ต่อให้ดูหน่อยดิ ไหนอ่ะ เอาหมดแล้วเหรอ ไม้ forever ครับ เอาไม้มาทำเป็นไม้ ไม้แผ่นทำเป็นไม้แห้ง ไม้คืออะไร ไม้เราหมดเหรอตอนเนี้ย ที่ย่างปลา ที่ย่างปลานี้ก็ อ๋อ มีนี้ด้วย มีเป็นติดปนสารปนเปื้อนด้วยนะ อ๋อ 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 เออ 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 โอเคนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเขาว่ายมาเก็บนี่มันไกลไปปะ ไกลไปเหรอ สองคน แล้วอีกคนอยู่ไหนหมดอ่ะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ที่เก็บของเต็มอีกแล้วเหรอ ไม่เต็มนะ ตกไปก่อน เดี๋ยวไม่มีข้าวกินครับ อือฮึ คืออะไร คือตกมาแล้วเอามาใส่ โอ้ นี่ไง นี่ไง ได้เป็นสามอะไรเนี่ย เห็นเนี่ย เป็นปลาหัวขวดจริงๆด้วยเนี่ย คืออันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แบบแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สารปนเปื้อนในท้องทะเลอ่ะ เออ นี่ขาดอะไร นี่ขาดไม้แผ่นนะครับ ไม้เราหมดนะ ปลาก็หมดละ ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องไปเก็บไม้ครับ แล้วเราต้องสร้างในส่วนของ อันนี้ต่อ อะไรนะ เขาเรียกว่า เอ่อ ที่ทำน้ำอ่ะ น้ำจืดอ่ะ ถ้าในวิทยาศาสตร์เขาเรียกอะไรที่เอาเกลือออกจากน้ำอ่ะ การระเหิดเหรอ หรือว่าการต้ม ต้มให้น้ำออกมันก็เหลือแต่เกลือดิ ใช่ไหม เออ จำไม่ได้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บไม้มาครับ สามสิบสองท่อน สอง สามคนเลยแล้วกัน โอเค จัดไป เออ จัดไป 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 กับข้าวเราเหลือสองนะครับ เดี๋ยวเหลือปลานี่น่าจะ work ขึ้นนะ ทำเป็นปลาแห้งเนี่ย อือฮึ น้ำนี่เอาเหลือสักสองคนแล้วกัน ที่ไปว่ายไปเก็บเนี่ย อีกคนนึงให้อยู่บนเรือครับ ทำไมอ่ะ สร้างเสร็จปุ๊บแล้วทำไมอ่ะ แล้วก็ลิงก์ไง ลิงก์แล้วได้อะไรหรอ มันจะเป็นอะไรอ่ะ เออ ก็แล้ว แล้วไงต่อครับ แสดงว่าต้องมีเครื่องมือหนึ่งเครื่องมือที่ต้องใช้ไฟฟ้าแน่เลย ผมว่านะ ลิงก์ได้ขนาดเนี้ย อุ้ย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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ที่ต้มน้ำครับ นี่ อันใหญ่มาก เดี๋ยวนะ ถ้างั้นเดี๋ยววางข้างเลยครับ ต้มน้ำ จัดไป น้ำกินไม่มีแล้วครับ ปลาแห้งนี่ก็เหมือนกันนะครับ อ๋อ ต้องรอหลอดมันเต็มหรอ เออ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  จัดไป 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 สร้างไปยาวๆครับ อ่าฮะ <laughs> ดูเขาตอกดิ อย่าบอกนะ ผมว่านี่ต้องใช้ไม้แห้งอีกชัวร์เลยใช่ไหม ไม้แห้งมันมีเท่าไหร่เนี่ย ไม้เปียกยี่สิบ ไม้แห้งมีสองครับ ผมว่าชัวร์ งานนี้ชัวร์ นั่นไง แล้วที่ตัดไม้เราอยู่ไหนเนี่ย แล้วไอ้ firework นี่มันเอาจากไหนเนี่ย มี research ด้วยนะ โอ้ เยอะไปหมดเลยอะ ไฟฟ้า อันนี้เป็นเสาไฟ อันนี้เป็นตกน้ำ แล้ว water ไม่มี อ่า wood อันนี้คือเราสร้างแล้ว อันนี้คือเปลี่ยน เอ่อ ทำเป็นเชือก ทำเป็นแบบ firework เอ้า นี่ก็ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้น อ๋อ นี่ไง อันไหนนะ อันนี้ นี่ไง โอ้ ใช้ไม้แห้งสองเลยนะ ถ้างั้นเดี๋ยว อันหนึ่งและสอง อันนี้ลบไปก่อน โอเค อ่ะ เอามาเยอะๆเลย แล้วเราต้มน้ำกันครับ ปลาก็ยังไม่แห้งนะ เออ ทำไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวว่ายไปเก็บนี่หน่อย สามอันเก็บไปก่อนนะครับ ว่ายมาเก็บ ว่ายมาเก็บ เมื่อก่อนตอน Early Access ที่ผมเล่นครั้งก่อนมันไม่มีเสาไฟนะ เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไร ดูไม่ทันเขาโดดน้ำเหรอ มีไฟแล้ว อันนี้ก็อันนี้เปิดได้ไหม ถ้า on off เมื่อกี้ off นี่ on ครับ อ๋อ อ๋อฮะ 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 ที่ตกปลามีสองนะ ตกตรงนี้ อันนี้น้ำครับ forever เหมือนกันครับ ทำไปเลย ถ้ามีก็ทำ ไม่มีก็ทำ มีก็ทำ ไม่มีก็ทำนะฮะ อ๋อ โอเค อือฮึ เอ้า ท้องร้องเลย ปลายังไม่แห้งเหรอ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับกับ flotsam part นี้ <laughs> ใช่ไหม น่าอ่านชื่อถูกนะ ก็เป็นการหยิบหยิบเกมเก่ามาเล่นใหม่นะครับ ก็ยังเป็น Early Access อยู่นะ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดให้เราทุกอย่างเลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยจะกด dislike ไว้ก็ได้นะครับ แล้วบอกว่าตินอยากจะให้ตินปรับอะไรไงบอกไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มี part สองต่อไป part สามต่อไปเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะ ยังไงขอบคุณมากครับที่รับชมใน part นี้ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ